ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร อัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อ ภปร ประดิษฐานบนเครื่องหมาย และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้ได้รับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ เพื่อเป็นการชูชูเกียรติครับ
ประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติ และกิจการกองอาสารักษาดินแดน สมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติ โดยเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพมีที่จะต้องรักษาดินแดนแผ่นดินไทยยิ่งกว่าชีวิตของตน ผมขอแสดงความยินดีมหาราช พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปี